สวัสดีค่ะเพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ Two Tone Shop นะคะนี่เป็นออเดอร์หนึ่งวันนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะกำลังจะไปจัดส่งนะคะลูกค้าขา งานนะคะเราจัดส่งตามคิวนะคะจัดส่งทุกวันนะคะจัดส่งจริงนะคะนี่เป็นออเดอร์หนึ่งวันเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขายกไปนะคะเราถ่ายคลิป เดี๋ยวฝากเพจเราด้วยนะคะเพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ Two Tone Shop นะคะหรือ ไอ จี นะคะพิมพ์ว่า Two Tone Shop นะคะลงท้ายด้วย P สามตัวค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะอาจจะตอบช้าไปนิดนึงนะคะลูกค้าขากรุณารอตามคิวนะแม่ค้าตอบจากแชทข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ ทำงานดึกทุกวันนะคะก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มแม่ค้าก็จะไม่ได้ตอบแล้วนะคะถ้ามีคนทักมาตีหนึ่งตีสองแม่ค้าก็จะตอบตามคิวและวันถัดไปนะคะลูกค้าขา งานเยอะมากๆเลยนะคะ อย่า เร่งแม่ค้าเลยนะคะลูกค้าค่ะ ดู ให้พี่เขายกเดี๋ยว ฝากเพจเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไปติดตามเราด้วยนะ อันนี้ของ คุณลุงหนวดนะคะ เราก็จะส่งทั่วประเทศนะคะทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยนะคะลูกค้าค่ะ เอ่องานนะคะเราคัดตามออเดอร์นะคะลูกค้าสั่งมาเราก็หาให้ค่ะตัวไหนเราไม่มีเราก็บอกไม่มีนะคะลูกค้าค่ะเพราะของบางอย่างในโรงเกลือก็ไม่มีนะคะแล้วแต่ช่วงนะคะแล้วแต่ฤดูกาลนะคะแล้วก็ช่วงที่เขาเปิดของนะคะ งานนะคะเราส่งทุกวันนะคะจะส่งจริงนะคะลูกค้าขารีวิวนะคะดู ในสตอรี่เพจของเราเลยนะคะหรือลูกค้าสามารถเช็คเครดิตทางร้านได้เลย แม่ค้าจะจัดส่งดึกไปนิดนึงนะคะเพราะว่าก็ต้องแพ็คของนะคะแม่ค้าทำกันสองคนนะคะ เราแบ่งหน้าที่กันทำงานนะคะอาจจะช้ากันนิดนึงนะเราทำกันเองนะคะ ไม่มีลูกน้องเลย จะเข้าได้ไหมกล่องสุดท้ายนะคะมาดูกัน อันนี้ก็ กำลังจะ ไปส่งแหละเราดูว่าพี่เขาจะเข้าได้ไหมนะ ยัด ยัดเยอะมาก แต่ละวันนะคะกว่าจะเสร็จนะคะ ดึกมากนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ที่นี่นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ของออกทุกวันนะคะ ลูกค้าแม่ค้าไปส่งของออกเลยนะคะ ที่นี่ ขนส่งเขาปิดดึกนะคะ ลูกค้าค่ะห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดส่งก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้นทาง ต้นทาง
เอแกเขียนให้นะต้นทาง